ปัญหาที่หลายหน่วยงานให้ความวิตกหากมีการประกาศให้พื้นที่อำเภอแม่สอดเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นั่นคือเรื่องแรงงานต่างด้าวที่จะเข้ามาทำงานภายในพื้นที่ ยิ่งการเลือกตั้งซ่อมในประเทศพม่าครั้งล่าสุด ส่งสัญญาณในการตอบรับทางการค้าการลงทุนอย่างเสรี เพื่อการพัฒนาประเทศ ดังนั้นสิ่งที่หลายคนวิตกว่าการหลั่งไหลของแรงงานต่างด้าว จะส่งผลถึงปัญหาการก่อคดีอาชญากรรม พันตำรวจเอกเดชชาติวัฒนพนม ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรแม่สอด บอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นปัญหาสำหรับการดูแลพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งกำลังพลที่นี่มีการเรียนรู้การใช้ภาษาต่างๆ เช่นภาษาอังกฤษ ภาษาพม่า ไว้สื่อสารกับแรงงานและนักท่องเที่ยว รวมถึงเรียนรู้และเข้าใจในวิถีการดำเนินชีวิตของชาวพม่า และปรับยุทธวิธีต่างๆ ในการรับมือประชากรใหม่
ซึ่งพื้นที่จริงๆแล้วแม่สอดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ กั้นกับประเทศเพื่อนบ้านโดยแม่น้ำเมยนะครับ แล้วก็หน้าแล้งมันก็แห้ง เพราะฉะนั้นช่องทางต่างๆเนี่ยมันก็มีตาม ปกติซึ่งเขาสามารถข้ามไปเข้ามาได้เป็นมันก็เป็นวิถีชีวิตซึ่งมันมีมานานแล้วล่ะส่วนนี้นะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาพม่า อะไรต่างๆที่เป็นภาษาถิ่น ที่ประเทศเพื่อนบ้านที่จะมีการไปมาสู่กันตาม ประชาคมอาเซียนที่ปี 58 นะครับก็ในส่วนของแม่สอดนะครับก็มีได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากมหาลัยราชภัฏสาขากำแพงเพชรที่แม่สอดนะครับก็ให้ความร่วมมือโดย มีอาจารย์นะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษา อังกฤษภาษาพม่านะครับตำรวจก็มีจัดอบรมหรือส่งเจ้าที่ไปเพื่อศึกษาความรู้เป็นเพิ่มพูนเพื่อรองรับ กับการเจริญเติบโตของท้องถิ่นนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ จะ ข้ามเสียไม่ได้คือการอาชญากรรมต่างๆอาจจะมีรูปแบบที่พิเศษมากขึ้นนะครับในส่วนของแม่สอดเนี่ย ก็พัฒนาอุปกรณ์มีการกำหนดจัดชุดพิเศษซึ่งมีกำหนดยุทธวิธีมีการฝึกโดยตลอดนะครับแต่ท้ายสุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ข้อมูลข่าวสารและความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับในเกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรมต่างๆปัญหาต่างๆเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ
ในมุมมองของการปกครองแรงงานต่างด้าวที่พร้อมจะเข้ามาทำงานในพื้นที่เขตเศรษฐกิจใหม่ฝั่งตะวันตกนี้ นายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นปัญหามาโดยตลอดและเป็นเรื่องที่น่าห่วงซึ่งความเป็นจริงแล้วในพื้นที่แม่สอดแม้ว่าจะเห็นชาวพม่าเดินไปเดินมาอยู่มาก แต่มีความขาดแคลนแรงงานสูงเพราะแรงงานที่เราเห็นอยู่ในพื้นที่นี้ส่วนใหญ่จะเดินทางต่อไปยังเมืองชั้นในอย่างกรุงเทพมหานครและสมุทรสาคร ซึ่งรัฐบาลควรผ่านร่างพระราชบัญญัติการทำงานของคนงานต่างด้าว มาตรา 14 ว่าด้วยแรงงานต่างด้าวที่มีภูมิลำเนา และสัญชาติของประเทศที่มีชายแดนติดกับประเทศไทย ถ้ามีเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางตามกฎหมาย เฉพาะการทำงานภายในท้องที่ที่อยู่ติดกับชายแดนหรือท้องที่ต่อเนื่องกับท้องที่ดังกล่าว ให้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตทำงานชั่วคราว พร้อมกับแสดงเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางต่อนายทะเบียน และชำระค่าธรรมเนียมตามที่กฎหมายในกฎกระทรวง ซึ่งถ้าหากกล่าวง่ายๆ คือ ให้แรงงานต่างด้าวสามารถเดินทางเข้ามาทำงานแบบเช้าไปเย็นกลับในพื้นที่แม่สอด เช่นเดียวกับฝั่งด่านพรมแดนอรัญญประเทศด้วย
เรายกตัวอย่างเช่น อย่างเรามีการทำ MOU กับกัมพูชา เรามีการทำ MOU กับประเทศลาวในการที่เราจะใช้แรงงานต่างด้าว ลักษณะว่ามาเช้าเย็นกลับมาเช้าเย็นกลับเขาทำได้ แต่ที่นี่เนี่ยมันยังไม่เกิดกรณีอย่างนี้ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยได้ผลักดันแล้วก็ได้ส่งสัญญาณแล้วก็ได้นำเสนอไปถึงหน่วยเหนือจะถึงรัฐบาลว่า ถ้าเราจะทำให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ง่าย แล้วก็สามารถที่จะ ได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่ายคือแรงงานเขาเข้ามาทำบ้านเราได้ แล้วเขากลับไปกลับมาเนี่ยหนึ่งเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้น เขาไม่ต้องขยับขยายโยกย้ายเข้าไปอยู่พื้นที่ชั้นใน อันที่สองผลประโยชน์ที่รับก็คือพื้นที่ของอำเภอแม่สอดนั้นเนี่ยในขณะนี้ต้องบอกขาดแคลนแรงงาน เพราะฉะนั้นถ้าใช้วิธีการอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อนะครับ คนเรามีครอบครัวเนี่ยเขาไม่อยากที่จะหนีครอบครัวไม่อยากที่จะจากครอบครัวไปไหนหรอกครับการมาทำงานเช้าเย็นกลับเช้าเย็นกลับเขาก็อยู่กับลูกกับเมียเขาได้ค่าแรงเขาก็ได้ถึงแม้จะไม่ถึง300 200เขาก็ happy แล้วต้องบอกว่าค่าแรงฝั่งนู้นเนี่ย มันได้แค่เท่าไหร่เองไม่กี่สิบบาทในขณะของเรานี่ได้เป็น100 200เนี่ยเขาพอใจแล้ว
การแก้ไขปัญหาด้านแรงงานนี้ จะส่งผลดีอย่างมากต่อภาคอุตสาหกรรมที่แม่สอด ที่วางโครงการไว้กว่า 2,000 ไร่ จาก 5,603 ไร่ มีกว่า 20 โรงงานในเขตเศรษฐกิจใหม่ ซึ่งจะสร้างรายได้มหาศาลเข้าสู่ประเทศ ทั้งที่จากเดิมการค้าชายแดนด้านอำเภอแม่สอด ก็มีมูลค่าการส่งออกการค้าต่อปี 20,000 ล้านบาทอยู่แล้ว โดยมูลค่าการส่งออกล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสูงถึง 2,900 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม การรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจการค้าชายแดน สู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้น ก็ต้องมีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรภายในประเทศด้วย ซึ่งหนทางในการพัฒนานั่นคือการศึกษา ดนัยรัตน์พิลาไลยถ่ายภาพ cphakawat โฉมศรีเดลินิวส์ทีวี รายงาน